สวัสดีครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิธีการทำการ์ดอวยพรวันเกิดในโปรแกรม Scratch นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรานะครับเข้าไปที่โปรแกรม Scratch ออนไลน์นะครับ ให้เราล็อกอินนะครับเป็น Account ของเรานะครับ โดยวันนี้นะครับครูจะทำการ์ดอวยพรวันเกิดก็คือ จะมีตัวละครที่อวยพร 1 ตัว แล้วก็จะมี ตัวละครที่รับการอวยพรวันเกิด 1 ตัวนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า create นะครับ create ตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ครูจะเพิ่มตัวละครขึ้นมาอีก 1 ตัวนะครับ นักเรียนอาจจะเป็นคนที่นักเรียนอยากจะอวยพรให้ก็ได้นะครับ ที่จะเอารูปเขามาใส่นะครับ มาใส่ก็ได้นะครับ วิธีการเพิ่มก็นะครับ ก็คือ ไปที่รูปแมวตรงนี้นะครับหัวแมวตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะอัปโหลดรูปเพิ่มให้เรา ไปเลือกที่ Upload Sprite นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะค้นหา รูปภาพที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับเรากดเข้าไปเลยนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครเพิ่มขึ้นมา ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเราก็เลื่อนหาตัวละคร ที่เราชอบนะครับ ครูจะหาตัวโพนี่นะครับ ครูหาตัวโพนี่ก่อนได้เห็นแล้วนะครับ ตัวโพนี่นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็จัด องค์ประกอบอะไรให้มันก่อนนะครับ จัดตำแหน่งให้มันนะครับ ทีนี้นะครับ เราเห็นได้ว่าไอตัวโพนี่เนี่ยนะครับ หันหน้าไปทางเดียวกันกับแมวนะครับ ทีนี้เราจะ ให้ตัวโพนี่เนี่ยนะครับ หันหน้าเข้ามาหาแมวนะครับ ให้เรา นำเมาส์ครับไปคลิกที่ตัวละครโพนี่ตรงนี้นะครับ คลิก แบบนี้ไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ ไปที่ Costume นะครับ Costume ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่า มันกำลังหันหน้าไปทาง มุมขวาของจออยู่นะครับ ทีนี้ให้เรานำเมาส์นะครับ คลุมแบบนี้นะครับ คลุมเหมือนครูเลย คลุมนะครับ แล้วก็ กด flip นะครับ กด flip นะครับ กด flip ตรงนี้นะครับ flip horizon ตรงนี้นะครับ มันก็จะหันหน้าเข้าหากับตัวละครแมวแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ครูก็จะเพิ่มพื้นหลังเข้ามาด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าพื้นหลังเนี่ย มันเป็นสีขาวใช่ไหมมันยังไม่สวยงาม ครูจะเพิ่มพื้นหลังเข้ามานะครับ อันนี้เราสามารถเพิ่มได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ ครูจะ เพิ่มพื้นหลังโดยวิธีการไปที่คลิกที่ตรงนี้ครับ choose backdrop นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นรูปภูเขาแบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าใครอยากอัปโหลด รูป พื้นหลังนะครับ ให้เรา ไปที่คำว่า upload backdrop นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากอัปโหลดขึ้น เราก็ไปหา รูปพื้นหลังที่มันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ เราก็กดไปที่รูปแว่นขยายนะครับ เราก็ไปหาพื้นหลังที่มันเข้ากับสถานการณ์ครูอาจจะพื้นหลังที่มันเน้นแบบแสงสีสักนิดหนึ่งนะครับ ครูหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครูอาจจะอันนี้ครับครูจะเลือกสปอตไลท์ตรงนี้นะครับ เลือกพื้นหลังที่มีชื่อว่าสปอตไลท์นะครับครูก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะได้พื้นหลังแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ เราเห็นว่ามันขาดอะไรไปใช่ไหม มันยังขาดเค้กใช่ไหมทีนี้เราก็เพิ่ม ตัวละครหรือเพิ่ม sprite ที่เป็นเค้กนะครับทำเหมือนเดิมกับการเพิ่ม pony เลยนะครับ คลิกไปที่รูปหน้าแมวตรงนี้นะครับ แล้วไปที่รูปแว่นขยายนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็หาเค้กนะครับ ถ้าใครหาไม่เจอให้เราพิมพ์หาก็ได้นะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับเราจะเห็นคำว่าเค้กตรงนี้นะครับนะแล้วกดเลือกเข้ามาครับ แล้วเราก็จัดวางตำแหน่งมันให้ดูสวยงามให้ดูดีสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็จัดตัวละครตัว อะไรให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลย เราจะเห็นว่าเค้กนะครับ ยังมี เปลวเทียนติดอยู่ครูจะทำให้เปลวเทียนดับก่อนนะครับ เราคลิกไปที่ sprite เค้กครับนำเมาส์คลิกไปที่ sprite เค้กตรงนี้ครับ แล้วไปที่ costume เหมือนเดิมนะครับ ไปเลือกที่ เค้ก B ครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีเค้ก A กับเค้ก B ใช่ไหมตรงนี้นะครับมันจะเป็นการเคลื่อนไหวของ sprite นะครับ เราเลือกไปที่เค้ก B ก่อนนะครับเพื่อจะให้เทียนดับนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งให้ โชว์เค้ก A นะก็คือจะมีเปลวเทียนนะครับ ทีนี้ ให้เรากลับไปที่ sprite แรกครับ คลิกเมาส์กลับไปที่ sprite แรกก็คือไอ้รูปแมวตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราจะเห็นเหมือนเดิม เราจะเห็น การเคลื่อนไหวของตัวละครใช่ไหม วิธีทำวันนี้ก็คือครูจะให้แมวพูดว่า Happy Birthday ก่อนนะครับ แล้วก็ให้แมวเดินไปครับ เดินไปหา ไอตัว pony นะครับ แล้วก็อวยพรนะครับ ให้ pony นะครับเราจะเห็นได้ว่ามี costume A นะครับกับโอ้ไม่ใช่ขอโทษนะครับ costume 1กับ costume 2นะครับอันนี้ก็คือ เราจะเซตท่าทางการเดินให้กับแมวตัวนี้นะครับ ทีนี้พอเรารู้จักแบบนี้แล้วนะให้เรากลับไปที่โค้ดครับ คลิกมาไปที่โค้ดตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มสร้างโค้ดกันครับ ขั้นตอนแรกในการสร้างโค้ด เราอย่าลืมนะครับว่าเราต้องทำอะไรใช่ไหมเราอย่าลืมไปที่ Event ครับ แล้ว คลิกคำว่า when click ครับเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับ เราจะไปสร้างตัว ฟังก์ชันก่อนนะครับเราจะใช้ฟังก์ชันในการทำงานนะครับ ในการเขียนโค้ดนี้นะครับ การสร้างฟังก์ชันง่ายๆเลยนะครับ เราไปที่ my block ครับ my block ครับกดไปที่ my block แล้วไปเลือก แล้วเลือกไปที่ make a block ครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะให้เราพิมพ์ชื่อใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนชื่อมันเป็น อันที่เราจำง่ายๆก็จะเป็น walk ก็แล้วกันนะครับ เป็น walk นะเพื่อจะได้รู้ว่า ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันการเดินนะครับ แล้วทีนี้ครูก็กดโอเคครับเราจะเห็นได้ว่าเราจะเห็น define walk นะครับ แล้วก็ walk เข้ามาใช่ไหมทีนี้ ขั้นตอนแรก เราจะมากำหนดค่า Define block ก่อนก็คือรายละเอียดของฟังก์ชันตัวนี้ว่าเราจะให้มันทำอะไรนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราไปที่ look ครับ look นะครับ แล้วไปที่คำว่า switch costume to นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เลื่อนเข้ามานะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น costume 1นะครับ เพื่อจะให้แมวเคลื่อนไหว ท่าทางที่ 1 นะครับ ทีนี้ ไปที่ wait ครับเราไปที่ control ครับ แล้วก็ไปเลือกลาก wait เข้ามาครับ ทีนี้เราก็ตั้งเวลานะครับ ครูจะให้เหลือในที่นี้ก็คือ 0.5 วินาทีก็คือครึ่งวินาทีเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้พอครูสั่งให้มันรอแล้วนะครับ ทีนี้ครูจะสั่งให้มันเดินไปข้างหน้า ครูเข้าไปที่ motion ครับ หมวด motion นะครับไปเลือกคำว่า move ครับ move step แบบนี้ครับ move 10 step แบบนี้นะครับ ลากเข้ามานะครับ เราก็จะเปลี่ยนเหลือแค่ 5 ก็พอนะครับ ถ้า เรานะครับ เลขยิ่งสูงนะครับ ตัวละครก็จะยิ่งเดินไปไกลนะครับ อันนี้ครูจะเหลือไปแค่ 5 พอนะครับ ทีนี้นะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็จะ แบบนี้นะครับ ลากโค้ดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็กด Ctrl C นะครับ แล้วกด Ctrl V นะครับ ก็คือคัดลอกนั่นเองนะครับเราจะเห็นโค้ดอีกชุดหนึ่งขึ้นมาครับ ก็คือเราจะเอามาต่อกันนี่แหละนะครับ แล้วก็ลากโค้ดนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ลากโค้ดนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรง switch costume to ตัวที่ 2 นี้เป็น custom เป็นตัว costume to นะครับเห็นไหม จะเห็นนะครับ ถ้าครูอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับทีนี้ เราจะเห็นได้ว่าเราจะได้โค้ด มาครบแล้วนะเกือบครบแล้วนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ หมวด look เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ไปลากที่คำสั่งนะครับ switch costume นะครับ to นะครับ มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็คลิกไปที่ costume 1นะครับ แบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เราลองคลิกดูก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวละครมันขยับเห็นไหม มันขยับแค่ครั้งเดียวใช่ไหมเพราะว่าอันนี้คือชุด 1คำสั่งนะครับ ที่จะให้มันทำนะครับเราก็ลากมันกลับมาที่เดิมก่อน ทีนี้เราอยากให้มันทำแบบนี้หลาย ๆ ครั้งโดยเราไม่ต้องไปเขียนโค้ดแบบนี้ต่อกันนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันนี่แหละนะครับฟังก์ชันเราสร้างไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ทีนี้เราก็ไปที่ my block เหมือนเดิมครับ แล้วกดลากฟังก์ชัน walk ตัวนี้เข้ามาครับ กดฟัง ตรงนี้ walk เข้ามานะครับลากเข้ามาก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปวางตรงนี้นะครับ ทีนี้ ให้เราไปที่ look ครับกลับไปที่ look ทีนี้ ตอนแรกครูบอกว่าอะไรนะครูจะให้ แมวพูดก่อนใช่ไหมว่า happy birthday ใช่ไหมเราก็ไปที่คำว่า say ครับ say hello ตรงนี้นะครับ ลากมันเข้ามาครับ ลากมันเข้ามาที่พื้นที่โค้ดตรงนี้ครับ แล้วเปลี่ยนคำพูดจาก hello เนี่ยเป็นคำว่า happy birthday นะครับเราก็พิมพ์เข้าไปเลย แล้วก็ได้แล้วใช่ไหมแล้วก็จะได้คำว่า Happy Birthday แล้วใช่ไหมทีนี้ เวลามันพูดเสร็จครูอยากให้มันเดินไปแล้วก็ ไปอวยพรใช่ไหมครูก็ จะเลือกคำสั่ง repeat เข้ามาครับ เพื่อให้มันทำซ้ำตรงนี้แหละครับ ทำซ้ำฟังก์ชัน walk ตรงนี้นะครับให้มันทำซ้ำประมาณ 10 ครั้งนะครับ โดยเราไม่จำเป็นต้องไปเขียนโค้ดยาวๆนะครับ เราจะย่อ นะครับ ให้มันทำง่ายที่สุดนะครับ เราก็ไปที่ control นะครับ แล้วก็กด บล็อกคำสั่ง repeat ลากเข้ามาครับ ครูจะให้มันทำ10 ครั้งครูก็ไม่เปลี่ยนว่ามัน 10 อยู่แล้วใช่ไหมทีนี้ เราก็ลาก ฟังก์ชัน walk ตรงนี้นะครับ เข้ามาใส่ตรงที่คำว่า repeat ครับ Repeat เรา ลองกดดูก่อนนะครับเราลองกดธงเขียวดูนะครับเห็นไหม มันพูดเสร็จปุ๊บมันก็จะเดินใช่ไหมเราเห็นว่ามันจะเดินไปแล้ว มันจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเดินไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะครบ 10 รอบนะครับ อันนี้ก็คือมันทำ ตรงเนี้ยตรง define walk เนี่ย10 รอบนะครับ แล้วก็จับมันกลับมาที่เดิมครับจับมันกลับมาที่เดิมก่อนทีนี้ เมื่อมันพูดเมื่อขออภัยนะครับ ทีนี้เมื่อมันไปถึงแล้วนะครับ เราก็จะให้มันทำอะไรนะ มันพูดอวยพรใช่ไหมเราก็ไปที่คำโหมดคำว่า look เหมือนเดิมครับ แล้วไปที่คำว่า say hello เหมือนเดิมครับ เราก็ลากมาเหมือนเดิมนะครับ เราเปลี่ยนจากคำว่า hello นะครับ เป็น คำอวยพร เป็นอะไรก็ได้ที่นักเรียนอยากจะเขียนใส่ เขียนได้เลยนะครับเราอาจจะอวยพรให้คุณปู่คุณย่าหรือเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนไป อันนี้ในตัวอย่างของครูนะครูก็จะบอกว่า ขอนะครับ ขอให้ มีความสุข สุข มากๆนะครับมากๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จแล้ว ทีนี้นะครับ เราจะมากำหนด โค้ดของ sprite cake กันนะครับเราจะให้มัน มีเสียงเพลงแล้วก็มีแสงของเปลวเทียนติดด้วยนะครับ ทีนี้อันนี้โค้ดแมวเราเสร็จแค่นี้แล้วนะครับ ทีนี้ เราไปที่ sprite code ครับ คลิกไปที่ sprite cake ครับขอไป sprite cake นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับให้เรานะครับ เหมือนเดิมครับ ให้เราไปที่ Event ครับ แล้วก็ เลือก When click เข้ามาครับ ครูจะให้มัน มี เสียงเพลงแล้วก็เทียนติดขึ้นมานะครับทีนี้ เหมือนเดิมครับ ให้เราไปที่ Control ครับ แล้วเลือก Wait ครับเลือก Wait เหมือนเดิมครูจะให้มันรอสัก1วิ หรือใครอยากให้มันรอนานกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับ ต่อไปนะครับครูก็จะไปที่ Look เหมือนเดิมครับ เพื่อให้มัน เปลี่ยนท่าทางของ sprite ใช่ไหมในท่าทางนี้ครูจะให้มันไป ที่ท่าทางอะไรท่าทาง A ใช่ไหมครูก็ คลิกมาครับ Switch Costume ตรงนี้นะครับ to Cake B เลื่อนเข้ามาเลยนะครับ ลากเข้ามา เราเปลี่ยนจาก B Cake B ตรงนี้เป็นเค้ก A นะครับ เพื่อจะให้เปลวเทียนติดนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราไปที่คำสั่ง Control นะครับ แล้วไปที่ repeat เหมือนเดิมครับ ครูจะให้มันเล่นเพลงสัก 2 รอบเราก็กดไปที่เลข 2 ลงไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอาคำสั่งการเล่นเพลงแล้วก็ไปที่คำว่า sound ครับ เลือกตรงนี้นะครับ เลือกอันแรกนะครับก็คือ play sound birthday นะครับ ตรงนี้นะครับ ลากเข้ามาเลยนะครับ นี่แค่นี้นะครับ มันก็จะเล่นเพลงให้เราถึง2รอบแล้วใช่ไหมนะทีนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าอันนี้ background ของเราเนี่ย เป็นรูปแสงไฟใช่ไหมเราอยากให้มันกระพริบใช่ไหม เราอยากให้มันกระพริบนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลย ให้เราไปที่ คลิกเมาส์ไปที่ backdrop ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราจะเห็นหน้าโค้ด backdrop ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมครับ ไปที่ event ครับ แล้วเลือก when click เข้ามาครับ เลือก when click เข้ามาปุ๊บนะครับ ให้เราไปที่คำว่า change color ครับChange color นะครับ เราก็ลากเข้ามานะครับ ลากเข้ามาเลยนะครับ ถ้าอันนี้นะครับ ถ้าตัวเลขยิ่งสูงนะครับ backdrop ของเราหรือพื้นหลังของเราเนี่ยยิ่งจะกระพริบไปนะครับ เราลองดูก่อน อันนี้ 25 ใช่ไหมเราลองดู เห็นไหม เห็นไหม แบบนี้ใช่ไหมมันจะกระพริบครั้งเดียวใช่ไหมเราจะว่ามันจะกระพริบครั้งเดียวนะครับ อันนี้เราต้องใส่คำสั่งให้มันก่อนนะครับ โค้ดบล็อกคำสั่งที่จะให้มันทำโดยไม่สิ้นสุดคือบล็อก forever นะครับ มันอยู่ในไหน มันอยู่ใน control ใช่ไหมเราก็ลาก forever เข้ามาครับ ลาก forever เข้ามานะครับ แล้วก็เอาบล็อกโค้ดมันตัวนี้ครับเหมือนเดิมครับลากเข้าไปใส่ใน forever ครับ ก็คือมันจะกระพริบไม่สิ้นสุดเลยนะครับ มันจะกระพริบไม่สิ้นสุดเลยเราลองดูนะครับถ้าเราเป็นเลข100เนี่ย ถ้าเราเป็นเลข100นะครับลองดูการกระพริบของไฟนะครับ ไฟมันจะกระพริบไปแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสักเป็นเลข1และเลข2เนี่ย ไฟมันจะกระพริบช้าลงเห็นไหมถ้าตัวเลขยิ่งมากนะครับ พื้นหลังของเราก็จะเปลี่ยนสีเร็วขึ้นนะครับ ถ้าตัวเลขยิ่งน้อยนะครับ พื้นหลังของเราก็จะเปลี่ยนสีช้าลงนะครับ มีประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะใส่การรอเวลานะครับเหมือนเดิมครับให้เราลากคำสั่ง wait มาครับ wait มาใส่ตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือให้รอสัก1วิก่อนก็ค่อยกระพริบนะครับ ก็จะประมาณนี้ทีนี้เราลองมาเล่นดูนะครับ เราลองมาเล่นดูเรากลับไปที่ sprite 1เหมือนเดิมนะครับ เราลองมาเล่นดูนะครับ เราลองมาเล่นดูนะครับ โอเค ลองดูนะครับ เห็นไหม เมื่อกี้ เราจะสังเกตได้ว่า ข้อความมันขึ้นมาแป๊บเดียวใช่ไหมเราอยากให้ข้อความขึ้นค้างนานๆทำอย่างไรนะ เราเห็นคำว่า say ขอให้มีความสุขมากๆตรงนี้ไหม ให้เราเปลี่ยนเวลาตรงนี้ครับถ้าอยากให้มันค้างนานเราก็เพิ่มเวลาเข้าไปนะถ้าอยากให้ค้าง3 วิ 4 วิแล้วก็เอาตรงตามตัวเลขเลยหรืออยากให้ค้าง1นาทีแล้วก็ใส่เลข60เข้าไปเพราะว่า1นาทีเท่ากับ60วิใช่ไหมในที่นี้ครูจะใส่สักประมาณแค่5วินาทีพอนะครับ5วินาทีพอนะครับโอเค เราลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูเทียนระดับแล้วลองเล่นดูนะครับ เห็นไหม มันก็จะค้างนานขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับซึ่ง เราสามารถนำไปปรับใช้กับ งานอย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่นการเล่านิทานนะครับ หรือการสร้างแอนิเมชันด้วย Scratch แบบนี้นะครับเราก็สามารถ ดัดแปลงจากโค้ดตรงนี้ไปทำได้นะครับ สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อตรงนี้ด้วยนะครับเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกดแชร์แล้วก็ นำลิงก์ การแชร์นะครับ ไปส่งคุณครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ครับหากผิดพลาดประการใดคุณครูก็ขออภัยด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิป หน้านะครับ